ซื้อจานขยายปั๊มเดิมไปแล้วกลับมาซื้อปั๊มเบรกมาใส่จานขยายปั๊มเดิมได้ไหมเดี๋ยววันนี้มีคำตอบครับ เป็นคำถามที่ยอดฮิตมากนะครับสำหรับหลายๆ คนที่ถามเข้ามาว่าตัวปั๊มเบรกเนี่ยถ้าเอามาใส่กับตัวจานขยายที่ลูกค้าใส่ไปแล้วเนี่ยได้ไหมจริงๆแล้วถ้าผมจะตอบนะครับสามารถใส่ได้ครับแต่ไม่ใช่ทุกรุ่นและไม่ใช่ทุกประเภทด้วยซึ่งผมต้องมองก่อนว่าลูกค้าที่เปลี่ยนไปนะครับเป็นจานเบรกรถรุ่นอะไรและใส่คาลิเปอร์แบบไหนบางทีโจทย์มันจะมีหลายอย่างมากที่เป็น
Okay.
option ให้ลูกค้านะครับเรื่องของงานแปลงเนี่ยเช่นแบบเฮ้ยผมได้จานขยายตัวนี้ไปแล้วแต่ผมอะอยากได้คาลิเปอร์ที่เป็น 4 pot บางคนไม่อยากได้4บางคนอยากได้6บางคนอยากได้แค่2ซึ่งอันเนี้ยไม่สามารถที่จะ fix แบบนั้นได้เพราะมันจะเป็นตายตัวเรื่องของความหนาของตัวจานนั่นเองครับสังเกตง่ายๆนะครับถ้าเป็นพวกรถเก๋งนะครับเราก็จะมีตัวทางเลือกก็คืออาจจะเป็นตัว 4 pot เล็กนะครับหรือ 4 pot ที่เป็นตัว R3 ที่เป็นคาลิเปอร์ยอดฮิตของเราเนี่ยก็สามารถใส่ได้และใส่ไม่ได้เพราะเราดูโฟกัสที่ความหนาของจานที่ใส่กับตัวปั๊มเบรกนั้นๆนะครับพอเราใส่เข้าไปเนี่ยความหนาเราอาจจะตกสเปคเราก็ได้และที่แน่ๆครับที่เราต้องเปลี่ยนเลยปั๊มเบรก1ตัวแล้วนะครับแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตัวขาต่อด้วยเพราะว่าระยะที่เขาเจาะรูไว้นะครับสำหรับยึดกับตัวคอม้าและตัวคาลิเปอร์เนี่ยระยะไม่เท่ากันจานเบรกจะไม่ได้
Okay.
center ทันทีทีนี้มันจะมีงานแปลงเข้ามาหลายอย่างหลายๆประเภทเลยอันนี้ก็ต้องดูที่ว่ารถรุ่นนั้นคืออะไรส่วนรถกระบะอันนี้มันจะง่ายกว่าตัวรถเก๋งหน่อยเพราะว่ารถกระบะครับความหนาที่เราให้มานะครับ28 30 32แล้วแต่รุ่นจะเป็น Ford D-Max หรือจะเป็น Vigo Revo นะครับเราก็จะมี matching ที่ว่าเราใส่กับตัวจานขยายปั๊มเดิมอยู่ละแต่พอเราเอามาใส่ตัวคาลิเปอร์แต่งเนี่ยถ้าเป็น6 pot เนี่ยอันนี้หมดสิทธิ์ยกเว้นถ้าเป็นตัว Ford ที่เป็นจาน380อยู่แล้วอันเนี้ยความหนามันคือ34 36แล้วแต่รุ่นซึ่งโอเคมันใส่6 pot ได้แต่ถ้าเรามามองที่รถกระบะอย่าง
Okay.
Revo Vigo D-Max อย่างเงี้ยครับ6 pot ไม่ได้แต่เราจะได้เป็นตัว 4 pot ตัวนี้นะครับแต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่ครับปกติถ้าเราซื้อชุดใหม่เนี่ยเราจะซื้อเป็นจาน2ชิ้นแต่
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ถ้าเป็นจานขยายปั๊มเดิมที่เราทำอยู่ถ้าไม่ใช่ซีรีส์ใหม่หรือ Aero Series อะครับเราก็จะไม่ได้ใช้เป็นตัว hub 2ชิ้นเราจะเป็น hub ชิ้นเดียวหมดซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเหมือนลดสเปคให้ลูกค้าแบบว่าเฮ้ยลูกค้าเปลี่ยนปั๊มแต่อันเนี้ยมันก็คือเรื่องของการ
Okay.
save cost ลูกค้าอาจจะใส่จานขยายแบบปั๊มเดิมไปแล้วแต่ถ้าใส่เป็นตัวคาลิเปอร์เพิ่มเนี่ยอันเนี้ยก็จะลดสเปคเรื่องของตัวจานชิ้นเดียวกับจาน2ชิ้นอันนี้ลูกค้าก็ต้องยอมรับด้วยแต่อย่างที่บอกนะครับว่าจานขยายปั๊มเดิมใส่ไปแล้วใส่คาลิเปอร์แต่งได้ไหมได้แต่อยู่ที่รุ่นรถขนาดจานที่ใส่แต่ละคันเนี่ยมันก็มีสเปคที่แบบเพิ่มอาจจะเป็นจาน285 320อันนี้ก็ต้องดูสเปคจานที่ใส่ด้วยนะครับแต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ อยู่ที่ว่ารถรุ่นอะไรแค่นั้นเองครับผมสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับจานขยายหรือชุดปั๊มนะครับที่อยากจะแบบ matching กับตัวรถของลูกค้านะครับสามารถที่จะ inbox เข้ามาถามที่ช่องทางของ Runstop หรือร้านตัวแทนของเราทั่วประเทศได้เลยแต่วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับฝากติดตามสาระที่น่าสนใจในช่องทางของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอบคุณครับ